งานเรา มา 99% แล้วนะครับ เราใส่กระจก เคาน์เตอร์ ผนังอะไรสมบูรณ์แบบหมดแล้วครับ ผนังรอบ เดี๋ยวเหลืองานอลูมิเนียมมาติดตั้งกระจกเรียบร้อยครับ ฝั่งนี้เป็นกระเบื้องลายอิฐฝั่งนี้เป็นกระเบื้อง60 x 60ผนังและพื้น อย่างงามครับ ตรงนี้ที่เว้นไว้เป็นช่องว่างจะ ใส่เป็นชั้นไม้นะครับ ตรงข้างตรงนี้ เรียบร้อยสวยงาม